มางานมันแรกมา
เอ อไฟมันส่องแสงมันส่องลี่
เม็ดมันเท่าดวงตาเลยอ่ะ
น้องใช่ไหมคะเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เออ
เพราะว่าคุณชินเขาแซวว่าเราจะมีวิธีการ โชว์แหวน
คือ เราก็ต้องมีเวลาเราออกจากบ้านเราก็ต้องเซ็ตตัวเองก่อน
อ่า
สมมติว่าเราสวัสดีสวัสดีธรรมดาไม่ได้
ต้องสวัสดียังไง
สวัสดีนะคะ เป็น feel
ทุกวันนี้ปัดหน้าบ่อยเนาะ
เออ
ข้างซ้ายค่ะ
แต่ผมเราเรียกขนาดปัดอ่ะ
ซึ่งจริงๆถนัดขวานะ
เอาเหรอ
นี่ถนัดขวาแต่ทุกวันนี้อยู่ดีๆถนัดซ้ายทำอะไรทำซ้ายหมดตลอดเวลางงเลยว่า
เพื่อนรำคาญไหมลี่
ไม่นะคะ
แต่ตอนนี้พี่เขารำคาญ
จริงๆเพราะว่าชินก็บอกว่าเราเห่อะมาก
ไม่คือไม่อย่างนี้ดีกว่าคือหนูไม่ใส่ทุกวัน หนูก็กลัวเหมือนกันคือใส่เฉพาะ
เออ
งาน
ออกงานเท่านั้นแล้วหนูก็จะมีอีกวงที่ใส่ทุกวัน
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้งานทุกวันเลยนะ
เออก็เลยใส่ซะทุกวันเลย
ไม่ก็คือใส่อีกวงนึงที่มันว่าถ้าแบบไม่ได้ออกงานอย่างเงี้ยไม่ได้อีเวนต์อย่างเงี้ยก็คือใส่เป็นวงปกติ
เออ
เรารู้สึกเมื่อยไหมครับเพราะมันใหญ่มาก
ตามถึงความเห่อเรา
ไม่ก็
นี่กล้ามแขนฝั่งซ้ายขึ้นใหญ่กว่า
โอ๊ยพอแล้วไม่ปกติมันแม่เก่าเกิน
เออ
เราเห่อะขนาดไหน
เห็นเขาเห่ออย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีใจดีครับดีใจดีครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราให้เนาะมันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าตั้งใจเพราะว่า เขา ก็อยากได้อยู่แล้วด้วยหมายถึงว่ามันก็เป็นที่เราคุยกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวเราเองพอเราเห็นว่าเขาแบบชอบเขานั่งเช็ดเห็นเขาแบบนั่งเช็ด
เออ เออ
รีวิวเขายังไงบ้างเขาดูแลมันยังไงบ้าง
เห็น ดูแลดีมาก
เอ อ
มันไม่ปกติเหรอ
ดูแลดีมากพี่แล้วจนผมแบบเธอมันจะเป็นต้องเช็ด
เอาอย่างนี้นะ
นี่ห้ามเถียงห้ามเถียงหยุด
ให้เราพูด
เทียคนค่ะคนหนึ่งนาทีอ่ะ
หยุดหยุดให้เล่า
เธอ
ชินไม่จบค่ะ
มันต้องเช็ดอย่างนี้ทุกวันจริงๆไหมมันก็ไม่ต้องหรอกเธอแต่ว่า มันก็คือเราอยากจะให้มันสวยนานๆนะเนาะ
เอาอย่างนี้นะ
เออ
เราก็แบบแป๊บนึงนะเธอเราขอเอาไอ้นี่เอาแป๊บนึงเธออย่าเพิ่ง
จะหยุดยัง
ให้เราพูดก่อนดิ
ก็คือ อ๋อโอเค
ไม่หรอกแต่ก็ดีใจครับเพราะว่าเขาดูแลสิ่งที่เรามอบให้เพราะฉะนั้นมัน
เออ
สำหรับเรามันก็คือยิ่งเขาเห่อยิ่งเขาชอบเรายิ่งมีความสุขไง
แล้วมันจริงไหม
เออ
อ่ะถึงคิวเธอแล้วอ่ะ
แม่เอา
ชี้แจงชี้แจง
ถึงคิวเธอแล้วหนึ่งนาที
ไม่เวลาเธอจะปิดหน้าเธอต้องปิด
ไม่ หนูขอแถลงข่าวเลยก็คือมันจะพูดเหอะไม่ได้คือหนูว่ามันคือคุณค่าทางใจมากกว่ามันคือคุณค่าทางใจแหละแล้วคือเวลาเราออกงานอะไรเงี้ยมันด้วยความที่ว่าหนูเราทา
เออ เออ
body oil ไงคะคือมันเลอะมันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็คือแล้วบ้านหนูคือทำจิวเวลรี่หนูรู้วิธีการรักษาหรือว่าเช็ดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ อ๋อ
คือ
อะไรอย่างงี้
ไอ้อย่างนี้เราฟังแล้วเมื่อกี้มันดูดีมากเลยนะ
เออ
เราฟังแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็แค่กูอยากใส่ กูชอบไม่ดีแล้วดีแล้วไงในความรู้สึกเราคือดีแล้ว
ไม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนว่าบ้านหนูทำจิวเวลรี่หนูก็เลยรู้ว่าเอ้ยมันต้องเช็ดมันต้องรักษายังไงอะไรประมาณนี้
เออแล้วเราต้องวางยังไงต้องมือไม้ต้องขึ้นยังไงถึงจะสวย present
อันนั้นจะเป็นในมุม influ เขาแต่ว่าในมุมการเช็ดคือมาจากที่บ้านใช่การดูแลใช่
เออ อ่า
เรื่องอื่นต่อได้เลย
<laughs> ยอมรับไปเถอะว่าเราก็อยากจะอวดมันสวย
คือช่วงแรกอ่ะเป็น feel แบบโอเคเหอะจริงช่วงแรกแรกเลยแต่ตอนนี้คือแบบว่าอยากจะเก็บไว้ยังไม่ได้อยากจะใส่ทุกวันใช่ใช่กลัวหายไม่ใช่เลยหรอกใช่ค่ะ
เออ อ่า เออแต่ก็ออกงานทุกวันเราก็ใส่มาซะ
ก็
มาเอาความเหมาะสมครับความเหมาะสมกับชุดวันนี้ชุด
เออ
glam วันนี้ feel Glam ก็ใส่ได้ แต่ถ้าวันไหนแบบ
แรมได้ทุกวันเลยนะ
สบายๆก็ไม่ glam บ้าบางวันเขาแบบทำงานปกติเขาก็ไม่ได้ใส
ใช่
ใช่
่ใช่
ใจแบบใจเดินตลาดมาก
ไม่ห้ามห้าม
คุณแม่พักนะคะใส่ตรงตลาด
ทำไมอ่ะ
กูห้ามค่ะ
แขนขาดค่ะ มีสิทธิ์ขาดได้เลยหนูกลัว
ห้ามค่ะอันนี้บอกลี่เลย
วันนี้หนูไม่คือถ้าต่างประเทศต่างจังหวัดหนูไม่ใส่ไปเลยค่ะ
เออ
เอาตรงทุกวันเนี้ยทุกวันหนูก็ไม่ได้ใส่แค่นั้นใช่
ใช่ใช่ใช่จะใส่อีกวงหนึ่ง
ใช่ประมาณนั้นแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ระหว่างกลัวหายกับกลัวโดนขโมยคือกลัวโดนอย่างนี้มากกว่า
ใช่คือกลัวโดนกลัวทุกอย่างค่ะตอนนี้ใช่เป็น feel แบบว่า
เออ
กลัวโดนด้วย หมายถึงว่าแบบเดินเดินอยู่อะไรเงี้ยโดนอะไร
ใช่กลัวโดนด้วยใช่ใช่
ตอนนี้ก็กลัวพี่ๆด้วย
เงี้ยใช่
บ้านฉันไม่มีใครมีอาชีพเลยค่ะ
กลัวโดนด้วย
นี่กำแขนแน่นเลยนะฮะตอนนี้ลี่กำไม่แน่นเลยนะฮะ
เอาเป็นยังไงบ้าง
เอาความคืบหน้า
เรา
งานแต่งถึงไหนแล้ว
เออ
เออ
คือตอนนี้ก็รอดูคือตอนนี้คนถามเยอะมากว่าวันไหนวันไหนวันไหนคือหนูว่าแบบอยากจะบอกแต่ก็บอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีเรื่องที่ตายตัวเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นปีหน้าหรือว่าเป็นอีกปีหนึ่งเพราะว่าเราสองคนคือมีโปรเจกต์ใหม่ผุดขึ้นมาค่อนข้างเยอะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าทุกวันนี้ยังแยกร่างไม่ค่อยได้เลยแล้วแบบปีหน้ามันจะยังไงหนูอยากทำทุกอย่างให้
อ๋อ เออเออเออ
smooth แล้วก็บ้านก็อีกไม่กี่เดือนก็จะเสร็จแล้ว
ครับ
เออ
ก็เลยอยากจะทำให้ทุกอย่างให้มัน step by step อยากให้ทุกอย่างมันราบรื่นดีที่สุด
ให้พร้อมก่อน
ใช่ใช่
คือตอนนี้มันเหมือนอยู่ในช่วงที่โอเคเรามั่นหมายกันแล้ว
ค่ะ
แต่งงานกันแล้วนะ เราจดทะเบียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ส่วนเรื่องงานที่เป็น celebration ที่แบบครอบครัวเพื่อนๆพี่ๆมาเนี่ย
อืม
มันคือตาม timing ที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังมีโปรเจกต์อื่นๆ และสิ่งอื่นๆ ที่เรารู้สึกว่าทำก่อน
ค่ะ
ใช่ อย่างลี่ก็จะมีโปรเจกต์มีธุรกิจมีอะไรที่เขากำลังทำอยู่
อืม
ตัวผมเองก็กำลัง set up อะไรหลายๆอย่างอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านด้วยอะไรด้วยเราเลยโอเค ถ้างั้นสิ่งที่เราโฟกัสคืออันนี้ก่อน
อืม
ใช่ แล้วก็พอเอ้ยมันเริ่มคืบหน้าไปในทางที่มัน run ของมันเองได้แล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวตามฤกษ์เราก็จะจัดเป็น
เออ
หนูกระซิบบอก
งาน
แล้วเนี่ยภรรยาเราเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขิน
แน่นอน
เออเขิน
พี่เขาไม่กล้าเรียกว่าสามี
อย่าเรียก
มันเป็นอาการยังไง
จริงๆผมว่าตอนเนี้ยมันเรียกอย่างเป็นทางการ
เออ
get feel ไหม
ก็เขาจดทะเบียนไปแล้ว
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดอะไรแตกต่างไปกว่ากับการเป็นสามีภรรยาอยู่แล้วไงนึกออกป่ะคือหมาย
เออ
อันไหนลี่เรียกดิเรียก
ถึงว่า
บ้าเอ้ย
เรียก ลี่เรียกดิ
สามีจ๋า
สามีคะ
มองหน้า มองหน้าเวลาเรียกมองหน้า
พอก่อน มันจักรจีอยู่แล้วหนูยังไม่ชินเลยมันยัง
มันยังไม่คุ้นเอาแบบนี้ก่อน
ลองดูถือเป็นการฝึกนี่
เหรอคะ
ทำลายกำแพง3 2 1
ไอ้ไม่ใช่
เอาอยู่ที่บ้านเรียกงี้เหรอ
อย่างนี้ได้
เขาอยู่ที่บ้านเรียกงี้เลยเหรอ
ได้
เอากันเอง
คือ มันก็แค่นั้นไง
เออ
หัวขาอย่างเงี้ยเหรอ
นึกออกไหม คุณจะเรียกว่าสามี คุณจะเรียกว่าผัว คุณจะเรียกว่า แล้วแต่ feel แล้วแต่
เออ
อ่ะแล้วชินเรียกเขาว่าอะไร
feel ทุกวันนี้อะครับ คือถ้ามีศัพท์ใหม่ที่พูด
เออ
ก็จะเรียกว่า wifey
เออ
ถ้าเป็นศัพท์ใหม่ที่แบบว่าเหมือนพูดเล่นๆกันแซวๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เมียจ๋ามีไหมเคยเรียกไหม
เมษา
ผมจะไม่ค่อยเรียกเป็นภาษาไทยเท่าไหร่ไงนึกออกไหมผมจะไม่ค่อยเรียกเป็นภาษาไทย
อ๋อ มาด่าลิงอะไรไป
อะไรนะ
มีไหมด่าลิงแบบหวานๆมีไหม
ไม่ปกติผมเรียก
ไม่ชอบคำนี้เลยด่าหลงด่าหลิง no no no
หรอ
ปกติผมเรียกว่าแบบ baby
อ่า
ถ้าปกติเลยนะครับที่รัก baby อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเวลาโกรธกันนะถ้าสมมติงอนกัน
เวลาโกรธเรียกชื่อครับ
อ๋อไอ้คือจะรู้เลย
ชื่ออย่างเงี้ยไม่มีอะไรนำหน้าชื่อนะ
ใช่จะเรียกว่าลี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
หรือเธอ
เออ
หรือไม่ก็แบบเรียกเป็นชื่อหรือไม่ก็เราเป็น feel
อ่า
เออ
ใช่
ใช่
แค่ดูห่างเหินกันไปเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่แค่เป็น feel แบบว่าฉันจริงจังอะไรอยู่นะอะไรอย่างงี้ใช
อ่า
เป็น feel นั้น
่
ย้อนกลับไปวันที่ตอนเราขอพี่ชินมันเตรียมตัวมานานไหมหรือว่ามันตาม feeling เราเลย
คืออย่างนี้มันเป็น moment ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะขอคนนี้อยู่แล้ว
เออ
นึกออกไหมฮะแต่ว่าเราแค่ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้มากเท่าไหร่
อ่า
อย่างเงี้ยเรื่องวงเรื่องแหวนอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเหมือนจะเตรียมตัวแต่ก็ เร่งพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบปุ๊บ
เออ
ไวมาก
เร็วมากตุ๊บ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 เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างที่ plan ไว้ในหัวสมองที่เราจะพูดที่คิดที่จะร้องเพลงนู่นนี่นั่นพอ
เออ
moment เกิดขึ้นจริงๆกู blank หมดเลย
ทิ้งหมดทุกอย่าง
พี่มันเป็น moment ที่ ผมเป็นนักร้องมา20ปีอ่ะ
เออ
ผมขึ้นเวทีมาเป็นหมื่นหมื่นเวทีคนดูหลักแสนอ่ะ
อืม
กูร้องเพลงไม่เคย stun อ่ะ
เออ
ไม่เคย stun ตั้งแต่ต้นเพลงเล่นกีตาร์จนจบเพลงทุกอย่างคอร์ดที่ง่ายที่สุดคอร์ด C วันนั้นกูลืมว่าเล่นยังไง
เออ
เนื้อร้องที่คิดไว้ในหัวลืมหมดสิ่งที่เราเขียนไว้ว่าเราจะพูดกับเขา
อืม
ซ้อมแล้วซ้อมอีก
เออ
ลืม
เออ
ใน moment นั้นที่เห็นหน้าเขาเห็นจังหวะเขาเดินเข้ามามัน
แล้วเราทำยังไงตอนนั้น
ความสวยมันกระชากใจเนาะ
ฟรีเลยฮะ
ปล่อยไหลเลย
ปล่อยไหลเหตุผลที่ผมเขียนมาเพราะผมกลัวการปล่อยไหล เพราะผมรู้ว่าเวลาผมปล่อยไหลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อ๋อ
emotion ผมจะหนักมากผมเป็นคนค่อนข้าง
อ่า
sensitive ผมเป็นคนค่อนข้าง emotional เวลาพูดเรื่องความรักเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืมมาก
แล้วเรารู้ว่าค่ะแล้วเรารู้ว่าเราจะพูดแล้วเขาจะฟังเราไม่รู้เรื่อง
อืม
อ๋อ
แล้วมันก็จริง
ยังไม่รู้เรื่อง
เออ
ก็ไม่รู้เรื่อง
จริง
ไม่รู้เรื่องจริงๆเพราะนางบอกผมว่าวันนั้นน่ะเขาจำอะไรไม่ได้เลยเขามา
จริง
realize อีกวันหนึ่งว่า อ๋อกูมีสามีแล้วเนาะ
เลิศ
เพิ่งได้ยินว่าเป็นปฏิปต่อคำว่าอ๋อเธอพูดอย่างนี้ใช่ไหมเธอพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออเออ
วันนั้นน่ะ ลี่ไม่ได้ยินอะไรเลยใช่
แล้วประโยคไหนที่พี่ชินตั้งใจว่าเป็นประโยคสื่อความหมายบอกเขาว่าเออเราจะแบบเป็นสามีภรรยากันแล้วนะจะแต่งงานแล้ว
จริงๆจริงๆ เกลียดคำถามเนาะบางที
เอา
มันเขินเนอะ
มันเขินอยู่
เขินเลยเหรอมันหวานมากเลยเหรอ
มันเขินไม่คือผมอ่ะผมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้พูดจาหวานแบบเป็นแบบความสวีทหรือความประดิษฐ์คำพูดให้มันดูหวานเท่าไหร่แต่ว่าส่วนตัวผมจะพูดจากความรู้สึกจริงๆมากกว่าผมว่ามันเป็น
เออเออ
สิ่งหนึ่งที่ผมพูดกับลี่แล้วก็พูดกับคุณพ่อ ลี่กับปาลี่กับแม่ลี่ก็คือ ผมไม่รู้ว่าผมจะ ดูแลได้ดีเท่ากับที่คุณพ่อคุณแม่ดูแลลี่มา
อืม
ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้คือผมจะพยายามทำให้เขามีความสุขที่สุด
อ่า
นี่คือมันคือความรู้สึกของผมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย
เออ
รู้ว่าถ้าเราจะพูดประโยคนี้ตอนอยู่หน้าเขาจริง ๆ แล้วลงไปคุกเข่าแล้วพูดกับเขาจริง
เออ
ๆ อ่ะ กูหลุดแน่ๆ
เออเออ
นึกออกไหมคือแบบ <laughs> อย่างนี้แน่ๆ ก็เลยแบบเหมือนพยายามหาคำที่เรารู้ว่า เราจะไม่แบบหลุดอ่ะ
อ่าที่เราสามารถควบคุมได้
แต่พอเอาจริง ๆก็พูดประโยคนี้แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปที่เห็นแหละครับ
ก็พรังพรู
พรังพร
แลู้วนี่ล่ะผู้ชายเขาร้องไห้เพื่อเหมือนจะขอเราว่าเออมาเป็นภรรยาผมเถอะนะอย่างเงี้ย
หนูเอ๋ออยู่ตอนนั้น
วันนั้นเราไม่ร้องเลยเหรอร้องไหม
หนูไม่ร้องเลยหนู feel ตกใจ แล้วคือหนูอะไม่ได้ยินด้วยเขาที่เขาพูดด้วยซ้ำ
เออ เออ
ตอนที่เขาคุกเข่า Will you marry me เออ marry me
เอาดีๆ คืออย่างนี้ คือวันนั้นน่ะไม่แป๊บนึง
ไม่ขอเล่าก่อน ไม่
จะเล่าสถานการณ์ให้ฟังก่อน
เฮ้ยมัน
คือ
เออ
นาน
เราเอาครอบครัวลี่มาอยู่แล้วครอบครัวผมยืนอยู่ข้างหลังแล้วเป็นร่ม
เออ
ถือร่มแล้วบนร่มมาเขียนว่า Will you marry me แล้วบิดออกมาบิดออกมาบิดออกมา
เออหนูไม่เห็น
อ่า
แล้วภาพคือน่ารักมากเพราะครอบครัวผมและครอบครัวลี่ยืนถือร่มเพื่อบิดออกมา
อ่า
นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างหลังมีร่ม
ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอะไรมาให้
หนูคิดว่าก่อนอันเนี้ยฝนตก
อ๋อ
เอาร่มมากาง
เออ
แล้วพอตอนที่เขาขอ will you marry me เงี้ยหนูคิดแต่ฮะแต่หนูก็พูดมาแล้วว่าฮะเนาะมันจะไม่สวยหนูก็เลย yes เพราะยังไงก็ต้อง yes กับเขาอยู่แล้ว
เออ
อะไรนะอะไรนะ
หนูต้อง say yes เออเออ say yes
แม่ตัดออกนะ ภาษาไทยไม่แข็งแรงต้องขอโทษด้วยจริงๆต้อง
เออ เออเออ
say yes กับเขาอยู่แล้วคุณพี่นะ
เออเออ
ไม่ได้อะไรเราอะไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว ภาพ
Say yes
เธอภาพคำเนี้ยของเราอ่ะ
เออ
ฉันมีมา 20 ปีแล้วค่ะฉันกับอีแค่
เออ
พูดไม่รู้เรื่อง
คำเนี้ยฉันไม่รู้สึกอะไรเลยทั้งสิ้น เออ
ขอบคุณที่สร้างมีมให้กับโซเชียลชาว
อ๋อ
ค่ะ
เน็ตได้มีอะไรทำ
โอเค
ดีมากค่ะ
เออ
ได้เลย
อันนี้ประเด็นก็คือหลังจากนี้คือมันจะเป็นจะต้องรอไหมคะว่าการวางแผนครอบครัวหลังจากเนี้ยต้องรอแบบให้มีงานแต่งก่อนถึงจะเริ่ม step ต่อไป
ขอบคุณมาก จริงๆเราวางแผนกัน จริงๆเราวางแผนกันมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าแน่นอนแผนมันปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เรากำลังทำอยู่
เออเออ
แล้วก็กับ plan อะไรหลาย ๆ อย่างที่ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ลี่เติบโตเยอะมาก
เออ
แล้วก็มีโอกาสอะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามาในชีวิตลี่
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ในเมื่อโอกาสมันมาถึงข้างหน้าขนาดเนี้ย เราควรที่จะโฟกัสกับมันจริง ๆ นะ เพราะว่า โอกาสมันนาน ๆ ไม่ได้มาตลอดเวลาอะไร
เออ
ขอหาเงินก่อนเอาง่ายๆ
อย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเรื่องน้อง
เลย
ใช่
ยังไม่คิด
คืออยากทั้งคู่แต่ก็อยากจะไปตามธรรมชาติด้วยแต่คือคาดว่าปีหน้าคือน้องก็ยัง
อย่างแน่นอนเพราะงานเราเยอะ
คือตอน แรกๆก็คือตอนแรกๆ plan ไว้เลย yes อยากมีน้องแต่คือหลังจากนั้น
เออ
อย่าพูดคำว่า
มาก็
yes บ่อยเธอ
เอาขอโทษ
เออ
แล้วก็คิดว่าเออมันขอถัดไปอีกปีนึงดีกว่า
อ่า
เอางานเอาเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เนาะเอออ่ะ
ก็เล็งๆไว้ว่าประมาณเมื่อไหร่แหละ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า
เออ
fix 100%ใช่
เออ
ต้องรอติดตามละ
ใช่ครับใช่อะไรประมาณนั้นครับ
เออ
อะไรประมาณนั้น
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มันจะอดใจไหวหรอ
ไหวสิ
ไหวสิ
เพราะว่า say yes แล้วอ่ะ
ว้าว
เอามานี่มานี่คือต้องนี้จ้าเออกับเออหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ก็นี้หน่อยค่ะ โชว์แหวนหน่อยค่ะพี่ลิลลี่
เออเอออุ้ยสวยสะท้อนแสงสวยมากพี่เอิร์ธ
อ่ะตรงนี้ขนาดนี้เหมาะกับชุดแล้ว backdrop แย่เลยอ่ะ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เออ
อ่ะ ชินมองหน่อยเออชินมองหน้าเออ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยจะ
หลังว่าแม่มา
ไม่ใช่แหวนด้วยเล็บเนี้ย
ใช่
พูดอะไรเนี่ยขอโทษค่ะ
อีกรูปนึงค่ะ
หลายรอบแล้วนะ
หอมแก้มหน่อยค่ะเอาคนนั้นเออ
อยากอยู่ไหม อยากอยู่ไหม
พอแล้ว
ไม่ ตอนนี้ทำสาธารณะได้แล้วไง
เออ
แล้วก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ที่แอบหมดเลย
เอาวันนี้มีโชว์
ในมุมวันนี้มีโชว์ด้วยเหรอ
วันนี้มีโชว์ไหม
โชว์อะไรคะ
มีโชว์เขาด้วยเหรอ
Say yes
มีเขาด้วยเห รอ
Say yes.
ตัวเซเยส ดีหายไปคำเดียวแหมห้างมีอยู่นะ
แล้วเราก็ถอดลิ้นสอดเสือซะ
เออหนูก็ไม่ได้คิดอะไร
กลางนะครับ
เออ